แมลง แมลง และนี่ก็แมลง ชาวเกษตรกรก็ต้องกลุ้มใจ เพราะมีเจ้าแมลงจ้องทำลายผลผลิตอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับที่หาทางเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เพราะเกษตรกรต้องหาหนทางกำจัดศัตรูพืชที่ได้ผลเร็ว ไม่ว่าจะใช้สารเคมีหรือยาฆ่าแมลง แต่กลับต้องแลกมาด้วยอันตรายจากสารเคมีที่ตกค้างในผลิตผล และสิ่งแวดล้อมก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพทั้งผู้บริโภค และเกษตรกรในที่สุด เอ้า ไงโดนเองซะงั้นน่ะ
เป็นโรงเลี้ยงบรรยากาศดีนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดสูงสุดของฟาร์มมหาวิทยาลัยแม่โจ้ให้ปุ๋ยไปยังเนี่ย
ให้ไปวันที่25ครับ
ได้ของดีมาละ ปัจจุบันเนี่ยเราตระหนักถึงความปลอดภัยแล้วก็เห็นแล้วว่าสารเคมีนะคะมีพิษภัยยังไง รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยคนเป็นมะเร็งกันเยอะนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเรื่องของสารเคมีที่ปนเปื้อนอยู่ในอาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องย้อนไปสู่อดีตในการใช้สิ่งที่เป็นสมดุลในธรรมชาติ ก็คือเอาตัวห้ำตัวเบียนมาใช้ ความหมายของตัวห้ำตัวเบียนนี้เราพูดกันในเชิงของการอารักขาพืช ตัวห้ำตัวเบียนแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยเรารวมเรียกว่าศัตรูธรรมชาติ จะเป็นศัตรูตามธรรมชาติของศัตรูพืช ศัตรูพืชก็คือแมลง คือโรคพืช คือวัชพืช แมลงตัวห้ำก็คือแมลงที่กินแมลง ไม่กินพืช กินแมลงเท่านั้น แมลงตัวเบียนก็คือพยาธิของแมลง จะตัวเล็กๆมากเลยเข้าไปอยู่ในแมลง แล้วก็เข้าไปเบียนอยู่ในนั้น แล้วก็ทำให้แมลงตาย 3 ก็คือเชื้อโรค เชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมันก็มีหลายชนิด หรือแม้กระทั่งไส้เดือนฝอย มันไม่ได้ทำให้มนุษย์เกิดโรค ไม่ได้ทำให้พืชที่เรากินน่ะเป็นโรค แต่ว่าทำให้แมลงนะคะเป็นโรคตาย ในธรรมชาติเนี่ยเขาคุมกันเองอยู่แล้ว
การนำตัวห้ำตัวเบียนมาต่อกรกับแมลงศัตรูพืช เป็นหลักการที่ใช้กันมานานแล้วนะครับ เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกา โดยชาววาเลนไทน์ไรลี่ และอัลเบิร์ต คูเบเล่ ผู้ริเริ่มใช้ biocontrol หรือชีวพันธุ์ควบคุมศัตรูพืชครับ โดยใช้ตัวห้ำได้แก่ด้วงเต่า และก็ตัวเบียนก็คือแมลงวันตัวเบียน เพื่อควบคุมเพลี้ยหอยนวมฝ้ายในสวนส้มของรัฐแคลิฟอร์เนียในค.ศ. 1888 ภายในไม่กี่เดือน การระบาดของเพลี้ยหอยนวมฝ้ายก็ลดลงอย่างรวดเร็ว จนความสำเร็จนี้ทำให้ชาววาเลนไทน์ไรลี่ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งการควบคุมโดยชีววิถีหรือ biocontrol ครับ นี่จะเป็นศาสตร์ดั้งเดิมที่ใช้ประโยชน์จากศัตรูธรรมชาติ คือตัวห้ำตัวเบียน และจุลินทรีย์มารักษาระดับความหนาแน่นของแมลงศัตรูพืชให้อยู่ต่ำกว่าระดับที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิต ลดใช้สารเคมีแล้ว คุ้มกันผลผลิตให้ปลอดภัยทั้งคนและสิ่งแวดล้อม
ความมหัศจรรย์ของตัวห้ำตัวเบียน อุ๊ย มันมีแมลงที่กินแมลงได้ด้วย มันไม่กินพืช มันอยู่ได้ยังไงอะค่ะ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นของการศึกษา ถามว่าทำไมต้องทำโรงงานต้นแบบ เราก็มองว่าพวกนี้มันมีประโยชน์ เราก็มองว่างานพวกนี้มันเป็นงานที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีมานาน แต่ว่ามันมักจะไปทำกันเยอะที่แถวอเมริกาเหนือ แถวยุโรป บ้านเราเนี่ยเรื่องของ Biocontrol เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ 2507 เริ่มเอามาเรียนมาสอนกัน แต่ว่าก็ยังเป็นการทำงานในหน่วยงานราชการ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าที่จะหาช่องทางทำยังไงให้สิ่งที่ปลอดภัยพวกนี้ไปถึงมือเกษตรกร ได้ในราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็ในช่องทางที่รวดเร็วที่สุด
เราสามารถใช้ตัวห้ำตัวเบียนมาจัดการกับแมลงจอมทำลายผลิตผลได้ เช่น มวนเพชฌฆาตชอบกินหนอนทุกชนิดและแมลงที่มีลำตัวอ่อนนุ่ม ด้วงเต่าตัวห้ำชอบกินเพลี้ยชนิดต่างๆ แมลงหางหนีบชอบกินเพลี้ยไข่และหนอนศัตรูพืช แตนเบียนไข่ทริโกแกรมมาหรือแตนตาแดงทำลายไข่หนอนเจาะลำต้นและยอดอ้อย แตนเบียนมวนลำไยตัวเมียจะวางไข่ในมวนลำไยไส้เดือนฝอยตัวเบียนเข้าไปอาศัยและขยายพันธุ์ปล่อยสารพิษในเหยื่อที่เป็นหนอนชนิดต่างๆ นี่แค่ sample ของ Biocontrol นะครับ แต่คราวนี้การจะเพาะเลี้ยงแมลงเหล่านี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องใช้ศาสตร์ทางด้านกีฏวิทยา ชีววิทยา เศรษฐศาสตร์ และการบริหารจัดการอีก เพื่อให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงได้อย่างมั่นใจในความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
การทำโรงงานต้นแบบเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมาย 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเป็นเกษตรกรวิสาหกิจที่สามารถนำโมเดลตัวนี้ไปใช้ผลิตใช้กันในกลุ่ม แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้งานพวกนี้ขยายก็คือกลไกด้านการตลาด ก็ต้องมีผู้ประกอบการที่จะนำเทคโนโลยีพวกนี้เอาไปผลิตแล้วก็ขายให้เกษตรกร ยิ่งเขาผลิตเยอะ ยิ่งมีคนทำเยอะนะคะราคาก็จะยิ่งถูกลงตามกลไกการตลาด
ผลิตภัณฑ์จากโรงงานสามารถต่อยอดเป็นสินค้าชุดเลี้ยงเริ่มต้นที่มีหลากหลายทางเลือก ไม่ว่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์พร้อมใช้งาน ไปจนถึงไข่ที่เกษตรกรสามารถนำไปเลี้ยงเพื่อต่อยอดได้ครับ
แล้วอย่างเช่นนี้ครับผมก็เช็คไข่เปลี่ยนกล่องปกติผมถ้าผมเปิดดูผมต้องเปิดดูว่าอาหารครับแล้วก็ สำลีแล้วก็ดูไข่
ที่เลือกเรียนแมลงตัวเบียนเพราะว่าช่วงนี้การระบาดของแมลงวันพริกมันมาแรงครับผมสนใจในตัวเบียนด้วยครับ ผมชอบในความสามารถมันมากกว่าครับ มันเป็นแมลงตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่สามารถช่วยสิ่งแวดล้อมได้อย่างมากมายครับแล้วก็ทำให้การใช้สารเคมีลดลงและหันมาพึ่งกับการใช้ธรรมชาติควบคุมธรรมชาติมากขึ้นครับ
ถามว่าเด็กๆได้อะไรจากที่นี่ ทุกวันนี้มีเด็กที่เรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับด้านอารักขาพืช โดยเฉพาะวิชา Biocontrol เราก็จะใช้สถานที่นี้เนี่ยเป็นที่ศึกษาเล่าเรียนของเด็กๆ โรงงานที่ได้มานะ ปัจจุบันนี้เด็กๆก็ใช้เลี้ยงแมลงค่ะ ฝึกเลี้ยงแมลง คือเรามองว่าพอเราทำโรงงานขึ้นมา ถ้าผู้ประกอบการจะนำไปใช้ ก็ต้องมีพนักงานคือเด็กของพวกเรานี่แหละค่ะ ที่บัณฑิตที่เราผลิตออกไปเขาต้องมี skill ด้านเนี้ย มันก็จะเป็นการสนับสนุนตรงนี้ไปด้วย ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้พื้นที่ปฏิบัติ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่าง ของโรงงานเนี่ยก็เด็กๆได้ใช้ เพราะว่าที่แม่โจ้ก็ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบปฏิบัติจริงอยู่แล้ว แม่โจ้นี่ชัดเจนกับนโยบายทำเกษตรอินทรีย์มาก ณ ปัจจุบันเนี่ยสิ่งสำคัญคือเรื่องของดิจิทัล เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ smart farm ซึ่งการผลิตโรงงานผลิตพวกนี้เนี่ยจุดที่เรามองเห็นก็คือเรื่องของแรงงานนะคะ ค่อนข้างสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เราทำเป็นแบบ smart ได้เนี่ยมันควรที่จะเกิดมาแล้วล่ะ เราก็ยังมองต่อไปว่าถ้ามันมีคนเอาไปใช้แน่นอนกลุ่มเกษตรกร กลุ่มเป้าหมายเราก็คือ วิสาหกิจชุมชนเกษตรกรในกลุ่มแรกเลย คือลูกขายของเราลูกขายโรงงานก็จะต้องมีระบบที่มันลิงก์กับศูนย์กลางของเรา เราก็จะช่วยแก้ปัญหา เพราะเราก็มองว่ามันยังทิ้งกันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นเรื่องของ การควบคุมโดยระบบ รีโมทนะคะ ก็จะระยะไกลพวกนี้ให้ข้อมูลมาที่ส่วนกลางนะ แล้วก็เป็นข้อมูลการตัดสินใจนี่ก็สำคัญ อันนี้ก็คือเป้าต่อไปของโรงงานเลยนะคะ